สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆคนนะครับ พบกับช่องอนุนนำโขงนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเก็บภาพของเด็กน้อยสองคนนะครับเนาะเด็กน้อยสองตัวนะครับ ที่ประจำอยู่ ช่องอนุนลุ่มน้ำโขงเนาะครับ อันนี้คือสตาร์สตาร์สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยลูกอ่ะอันนี้คือสติ๊กนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องเรียนไปแล้วนะครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อสติ๊กนะ อ่า สวัสดีค่ะ อ่ะสติ๊กสวัสดีหน่อยลูกสวัสดีหน่อยเร็ว หนูชื่อสติ๊กนะคะนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ความน่ารักของน้อง สติ๊กนะครับ อันนี้คือน้องสติ๊กนะครับ อันนี้ชื่อสติ๊กนะครับพี่น้อง นะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับ ในช่องอนุนนำโขงเนาะยินดีต้อนรับเข้าช่องอนุนนำโขงครับผม หลังจากตื่นขึ้นมาช่วงบ่ายๆครับพี่น้องก็มีโอกาส ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮา ได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ก็มาเก็บบรรยากาศ แถวในบ้านเนาะครับ มาพาดูหน่อยสองตัวเนาะครับเนาะมาพาดูดึงมาสองตัวแล้วก็พามาเบิ่ง พืชอยู่ในบ้านนะครับ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วครับพี่น้อง อ่าต้นทูนเนาะครับเนาะนี่เนาะครับเอาไว้กินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง ส่วน ส่วนต้นกอกก็จนได้ตัดเนาะครับต้นกอกได้ตัดแล้วนะครับ ตัดกิ่งออกแล้วเพราะว่ามัน มันเบียดรั้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้ต้น ฝรั่งครับผมต้นฝรั่ง ตัดกิ่งออกนะครับเนาะ คือปลูกไว้เป็นพืช พืชสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะพืชสวนครัวอันนี้ก็เป็นใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด ต้นใบมะกรูดครับผม อันนี้ อันนั้นบางผมเอามาปลูกไอ้นี่มันเป็นต้นสาคูพี่น้องเนี่ยนะครับเป็นต้นสาคูนะครับต้นสาคู อ่า อะไรที่ หัวมันคือแครอทไหมครับพี่น้องแบบเดียวกันแครอทแต่ว่ามัน มันหอมแซ่บเราเอามาหมกกินนะครับเนาะเอามานึ่งก็ได้เอามาต้มก็ได้แล้วแต่ผู้ใดจะมักเนาะครับ นี่คือในรั้วของบ้านอนุนน้องโขงเนาะครับ นี่ก็ นะครับสตาร์สวัสดีครับสตาร์สตาร์สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี หน่อยครับ สวัสดีแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีหน่อยแล้วมา มาลูกมาอ่าตึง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 ไปแล้ว <laughs> นะครับความน่ารักของ สตาร์สติ๊กนะครับเด็กหน่อยสองตัวอยู่ในบ้านครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ นะครับ นะครับ มีกุหลาบพร้อมครับพี่น้องกุหลาบเนาะครับกุหลาบแดง แม่บ้านเอามาปลูกไว้นะครับ เพื่อความสวยงามอยู่ในบ้านเนาะ พี่น้อง ครับ ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องก็มี กอตะไคร้นะครับเอากอตะไคร้มาตัดใบออกพี่น้องมันรกครับผมนี่เพิ่งตัดใบออกครับผมเป็น ตะไคร้ปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนเนาะ นะครับ นะครับ ผมพาพี่น้องชมบรรยากาศในบ้านเนาะครับเนาะ ก็สิฝาก คลิปนี้ ไว้แค่นี้เนาะครับเนาะก็สิเก็บภาพบรรยากาศเพื่อจะให้พี่น้องเราเห็นบรรยากาศ นะครับ ภายในบ้านเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ซอยเบิ่งคลิปอนุมนำโขงเนาะครับเนาะ เพื่อ สนับสนุน กันเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยทุกๆคนที่มาซอยสนับสนุนเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะ ก็คลิปหน้า พ้อพี่น้องเนาะคลิปนี้อนุมนำโขงก็ เก็บภาพบรรยากาศ สวยงาม มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับพี่น้อง